สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะริทอยู่ที่ ตลาดมีสุขค่ะ พระรามสองค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงเย็นนะคะ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เวลาประมาณ หกโมงนะคะ หกโมงกว่าๆ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเดินดูในตลาดนะคะ ตอนเย็นคึกคักมากเลยค่ะ คนเยอะมาก ฝั่งตรงข้ามนะคะ คือบิ๊กซีค่ะ บิ๊กซีซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เป็นตลาดกรีนเวลค่ะ เดี๋ยววันนี้เดินฝั่งนี้ก่อนนะคะ ตลาดมีสุขค่ะ โหของขายเพียบเลย วันนั้นริทมาตอนเช้านะคะ จะมีอยู่ทางด้านริมนอกๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง โจ๊กนะคะ ขนม น้ำพริกค่ะ ร้านนี้เป็นร้านของใช้ในครัวเรือนนะคะ พวกอุปกรณ์ เนี่ยทิชชู่อีกอะ <laughs> มีคนแซวลิศแล้วนะคะว่าแพ้แพ้ทิชชู่ ชาค่ะ เดินเป็นล็อกๆไปนะคะ โอ้ตลาดโป่ง สะอาดค่ะ เดี๋ยวนะที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องห้องน้ำสะอาด เดี๋ยวลิศ ไม่พลาดนะ เดี๋ยวต้องแวะซะหน่อย ข้าวหน้าเป็ดนะคะ มีร้านส้มตำค่ะ ไอศครีมนะคะ ไอศครีมกะทิสด เฮ้ยลืมไปค่ะ ต้องค่อยๆแพนหันช้าๆนะคะ ช่วงนี้รีบหันไว มีนั่งทานได้เหมือนกันนะคะ ร้านส้มตำเจสุ โอ้ น่ากิน ตรงฝั่งนี้จะเป็นร้านข้าวนะคะ ร้านอาหาร ที ทู ข้าวตามสั่งค่ะ ส้มตำ หูร้อยเดียวปลาตัวเบ้อเร่อเลย มีก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ อันนี้เป็นก๋วยจั๊บยวนค่ะ สถานีมะพร้าวนะคะ เป็นมะพร้าวปั่นนมสดสวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะไปอีกล็อกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเดินดูร้านที่เป็นร้านที่เขาขายหลักๆที่อยู่ด้านฝั่งซ้ายก่อนนะคะ ที่แบบนั่งทานได้ ฮันหลิวยำยำ เป็น <laughs> ชื่อน่ารัก ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ ฮันหลิว ฮัลโหล อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เก้าเหรียญลูกชิ้นปลาค่ะ ลูกชิ้นปลาทำเองนะคะ ก็มีเสื้อผ้า ของใช้ เอ้ย มีที่จอดรถอยู่ด้านหลังนะคะ ลมเย็นเชียว เคสโทรศัพท์ นี่ลิเจอห้องน้ำแล้วค่ะ ไม่ได้พาเข้าไปนะคะ เดี๋ยวชี้จุดให้ดูเฉยๆ อ่ะเดิน เดินล็อกนี้ มีผ้าเช็ดตัว มีกางเกงยีนนะคะ เดี๋ยวไปเข้าแล้วจะมาบอกนะคะ มีไดร์เป่าผมด้วย ค่ะเดินดูตลาด ตอนเย็นๆนะคะ วันนี้ลิศมาจากอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยมาไกลเชียว อืมเขาแบ่งโซนกันค่ะ ด้านหน้าจะเป็นของกิน ด้านหลังจะเป็นพวกเสื้อผ้าของใช้นะคะ อ่าดูของกินต่อ นี่น้ำยาทาเล็บอะไรมีนะคะ เป็นตลาดที่สะอาดนะคะเพื่อนๆ ยำไก่แซ่บค่ะ อันนี้ อืม ของสด อันนี้ชื่อสปีดโบ๊ททะเลสดค่ะ ไข่ไก่ไข่เป็ดอะไรมีนะคะ โอ้มีเป็นตลาดสดด้วยอ่ะ มีผัก ร้านต้นกล้าผักสด มีหมูไก่แปรรูปนะคะ ข้าวขาหมูค่ะ และนี่เป็นอาหารปักใต้นะคะ ไก่ ยำไก่แซ่บ ไก่ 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 ลูกชิ้น หม้อไฟ มีไข่ปลาหมึกนะคะ นี่ร้านนี้อะไรเอ่ยเข้าแถวยาวๆ โจ๊กค่ะเพื่อนๆ โจ๊กหมูสามพี่น้องนะคะ ร้านโจ๊กค่ะ อืม แถวยาวเลย ชาพยอม อันนี้เป็นห่อหมกนะคะ หมูปลาหมกไข่แมงดา หมกรวมมิตรมีเห็ดเข็มทองทอดด้วย นี่นี่เห็ดเข็มทองอยู่นี่ค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องปรุง
นี่ร้านนี้ทอดสวยนะคะ ไม่ไม่ดำ ยี่สิบบาท สามารถใส่เขย่าได้นะคะ ใส่เขย่าเป็นรสอื่น หอยค่ะ หอยหอยห้าสิบ หอยแมงภู่นะคะ ผัดหอยลาย มีกุ้งด้วย เป็ดนะคะ มีไส้ มีคอ โอ้โห ติดถนนเลยนะ บรรยากาศแบบสุดยอด ไก่ ไก่ต้มน้ำปลาค่ะ ลูกหยีหัวหมูต้มพะโล้นะคะ มะนาวอะโวคาโดค่ะอันนี้ รถรถเมล์รถสองแถวรถสองแถวเยอะมากเลยนะคะตรงเนี้ย ฝรั่ง มีทั้งอาหารทะเลมีผลไม้นะคะตลาดนี้ อาหารทะเลตรงนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากมหาชัยแล้วค่ะ อันนี้เป็นพวกพวกของทอดนะคะ ปลายปีกเขย่า ปูอัด ฟรายฮอทดอก เฟรนช์ฟรายราดชีสเห็ดนะคะ น่องไก่ทอด จานละยี่สิบค่ะ ไส้กรอกอีสานนะคะ เจ๊ไพหัวหมูพะโล้ค่ะพระรามสอง ตรงนั้นรู้สึกจะเป็นหม่าล่านะคะด้านนอก ยำค่ะ อ่ากระเป๋านะคะ เคส ลิเห็นร้านเคสนี้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะ เสื้อผ้า ร้านโดนค่ะ ยังมีล็อกว่างอยู่นะคะ รองเท้า ไหนมีกระเป๋าค่ะ กางเกงเสื้อมีนะคะ อันนี้ชุดชั้นใน พวกเคสติดฟิล์มมีค่ะ นี่มีร้านของเล่นหนึ่งร้านที่เจอนะคะของเด็กๆ เสื้อยืด กางเกงนะคะ มียีน ร้อยเก้าเก้า ขาสั้น เสื้อแจ็คเก็ตมีนะคะ มีหลายราคาค่ะ สองสามร้อยนะคะ
เซลล์ขายครึ่งราคาจ้า กางเกงมีไซส์นะคะ
อันนี้แบบปูพื้นก็มีนะคะ มือสองค่ะ ตรงด้านหลังนะคะ สามเก้า สามตัวร้อยมี เข้าห้องน้ำนิดนึง เดี๋ยวจะออกมาบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าห้องน้ำสะอาดขนาดไหน เรียบร้อย เพื่อนๆคะ ตลาดนี้นะคะ เป็นตลาดเปิดใหม่ค่ะ เพิ่งจะเปิดเมื่อเดือนพฤษภาคมเองนะคะ สามสิบพฤษภาคมค่ะ อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีพระรามสองนะคะ เดี๋ยวลองฟัง ฟังเบอร์โทรไปแล้วกันนะคะ ก็ห้องน้ำสะอาดค่ะ เหมือนห้องน้ำห้าง หยอดเหรียญสามบาทแล้วก็เข้าไปได้นะคะ ถ้าฟังเบอร์โทรที่เขาประกาศไม่ทัน เพื่อนๆลอง search หาใน Google ได้นะคะ รู้สึกเขาจะมีเพจนะคะ เผื่อติดต่อสถานที่ขายอะไรแบบนี้ ตลาดเพิ่งเปิดได้ประมาณพฤษภาคม สองเดือนนะคะ เกือบๆสองเดือน ริดว่าห้องน้ำเนี่ยที่สะอาดอ่ะ เพราะว่าคนอ่ะไม่ฉีดสายยางลงพื้นนะคะ มันก็เลยไม่เปียกอันนี้มีปลาหมึกนะคะ อ่ะ เดินออกตรงนี้หน่อย ปลาหมึก มีกุ้ง มีกะปินะคะ เป็นพวกของแห้งอะค่ะ ปลาเส้นอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เป็นเหมือนกับ เอ่อ วัตถุดิบในการทำอาหารค่ะ ตลาดกำลังเดินเลยค่ะเพื่อนๆ เคียงค่ะ ยี่สิบห้าบาททุกเมนู มะม่วงเบานะคะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆตลาดมีสุขพระรามสองนะคะตรงข้ามบิ๊กซีพระรามสองค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสก็แวะมาจับจ่ายอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ากันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ